มันสั่น
มันไม่ได้ เพราะมันแบบ อยากได้รูปมันเป็นสีม่วงๆอะแม่ฝั่งนี้ม่วงเลย
เห็นไหมมันเต้นระบำไปแป๊บเดียวแล้วมันก็หาย แล้วมันก็ไม่เต้น
นู่นมันอยู่ฝั่งนู้น แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา
เนี่ยมาฝั่งนี้หมดแล้ว เนี่ยแม่ดู
อืม
แม่มันอยู่ฝั่งนี้
<laughs> โอเค โอเค
เห็นไหม
เห็นสวยละ
วันนี้มาอย่างสวย
เต้นระบำแป๊บ มันไปแล้วก็แป๊บเดียว
ใครอะ
หยุดมันไป ถ้าลอง
ก็เอากล้องขยับไปโอ้ยแม่สวยอุ้
ก็ดูมันเต้นระบำสิ เต้นระบำมาก
ย
<laughs> ขนาด
อุ้ยสวยว่ะ
เต้นระบำมาก
แม
ดูสิ่แพนด้า
อุ้ยเกิดมาไม่เคยเห็น
มึงดูสิเนี่ย เต็มท้องฟ้าเลยครับวันนี้
สวยมาก
ดูสิ
โอ้โห แม่มาทางนี้แม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เยอะสุด
หนึ่งสอง เราต้อง ให้มันนิ่งๆก่อนถ้างั้นมันไม่เห็นเต้นระบำ
โอ้ยโคตรสวยอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยแม่มันเต้นเร็วมาก
ใช่มีสีด้วยเห็นป่ะ
สีม่วงออกอ่อนๆ เอาแล้วแม่ ถ่ายรูปเอา พอแล้วมันไม่ค่อยเห็นแล้ว
มันไปไม่ทัน บ่เห็นจะไหนละมันก็ยังเห็นอยู่ เอาอย่างนี้เลยไหม เห็นไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เป็นเส้นใหญ่มากเลยนะ
คนหยุดนะ